นมัสการครับผมอีกรอบนึงครับอาจารย์ครับ
โอ้ย คือเจ้าย่ำพัฒนาบ้านเนาะ
โอ้ยอยากจมนี่ครับ
จมเฮ็ดหยังอีก
อยากจม FC คนจูกงวดนี่
ก็บอกแล้วก็จะไปอันนั้นยังว่ามันแค่ความฝัน ฝันกับบ่ไปไกลๆก็ยังมาไกลๆอยู่นี่แหละ
202 ครับ
แต่ยังมันก็บอกออกไปไกลๆพุ่นให้01ออก98ไปจังซั่นตัว
อย่ามาเห็นให้พ่อเสียดาย
ให้01ออก02พุ่นนี่
ครับ
มันก็เป็นอันนั้นมันก็แม่นั่นตัวเนาะ
ก่อนออกพรรษา15วันปูจังจะมาแต่ว่าตอนนี้ยังบ่ทันมา แต่ว่า พระอาจารย์ก็ฝันอยู่ แต่ว่าจักสิแมนบ่แมน
ตักสิแม่นบ่แม่นก็บ่ฮู้จักอันนี้นะเพราะว่ามันเป็นแค่ความฝันก็ยังบอกหลายเที่ยแล้วเนาะ
ครับ ครับ
บ่รับพระอาจารย์ก็บ่ว่ารับประกันจักเที่ยเนาะ
ครับ จังว่าเฮ็ดจังได๋สิได้จังๆฝากตอน FC จัก งวดสันนี้ครับอาจารย์ ปูก็ คือบ่โผดบ่ผายแน่เนาะปูก็ได้
ก็ปู่บ่อยู่เนาะ
บัดนี้ ฝันว่าจังไดครับอาจารย์
มันก็บ่ว่านับมาฮอดมัน20มัน เนาะ คือว่าจาก13มื้อนี่เนาะมันเข้าลงท้ายได้20มันเนาะ
<laughs>
ฝันว่าคนมานั่นแต่ผู้ชาย กับผู้หญิง มา สิ มาหา หลายหลาย ผู้ชายกับผู้หญิงแค่ล้วนๆบ่มีเด็กน้อยบ่มีหยังบ่มีผู้เฒ่า มันจะหนุ่มๆประมาณ อายุบ่เกิน
ครับ
45อยู่ประมาณนี้แหละ แต่ละคนอยู่สำคัญอายุสำคัญสำคัญประมาณสำคัญในไล่เลี่ยกันนี่แหละ
มีแต่คนหนุ่ม
บ่เกิน45มา
บ่เกิน45อ๋อผู้ใหญ่ ผู้หนุ่มผู้ใหญ่ ครับ
มา ว่ามาถามอาจารย์ที่จัดงานหยังว่าซั่น ว่ามันก็สิมาฮู้เร็วแท้ว่าซั่นดอก
อาจารย์สิจัดงานหยัง
คือจะไปเว้าหยังมาหยังอยู่ว่าซั่นดอก
เอ้ากับบุญกฐินนั่นเด้ครับที่คุยกับพ่อแม่ออกคุยกับไทบ้านไว้
ก็เข้าใจอยู่เขาสิฮู้เร็วแท้ ไม่ถามได้หยัง นั่นบ่
ครับ
มานี่ แต่มีแต่พวกนี่แหละมีแต่มาก็มาถามมาถามกันมาก็โอ้หลาย
ครับ
บ่เกินนี่อายุบ่เกินนี่หรอก อยู่ซ้ำนี่เอาสักก็เลยพากันขึ้นมาพี่มา
ครับ
เอาขึ้นมากันมาหากินน้ำกินน้ำก็จังกันนั้นต้องสิไปไสต่อแล้วว่าซั่นบ่ไปไสดอกจ้าว่าซั่น บ่ไปไสขึ้นมากินน้ำกินน้ำบ่จ้าว่าซั่นนั่งอยู่นี่ล่ะว่าซั่นพากันนั่งทั้งใต้ที่นั่งปับเพียบอยู่ทั้งใต้หมด
อืม ครับ
ก็จากกันนั่งทั้งเทิงนี่แหละ ขึ้นมากินน้ำกินหยังก็บ่กิน บ่เอาอย่างเดียว
ครับ
บ่ขึ้นมา ว่า พากันนั่งอยู่ซั่นบ่ว่าซั่น
ครับ
ครับจ้าว่าซั่นพากันเว้า
อืม
มันก็บ่อันนั้นเลยว่าพากันว่ากันโดนเติมละบ่กันคุยกันไปว่าสิ เราก็ถามว่าสิเฮ็ดมื้อใดมื้อใดจังซี่ล่ะก็เลยบอก บ่ทันได้มีมื้ออยู่ว่าซั่นดอก
ครับ
บัดนี้ก็เลยว่าแล้วใกล้ๆมื้อสิมาถามใหม่เด้อจ้าว่าซั่น
ใกล้ใกล้มือสิมาถามไหม
ว่าสิได้มื้อใดแต่ว่ามาถามว่าเฮ็ดมื้อใดนะว่าสิจัดงานนี้ครับว่าสิจัดงาน
ครับ ครับ
เพราะว่าแต่ว่าพระอาจารย์ท่านได้มีกำหนดนะ
ครับ
ซั่นนี้แต่ว่าในความ อันนั้นน่ะ พระอาจารย์จำวันที่11พระอาจารย์วันที่11
บุญกฐิน
สิ่งสามัคคีนะ
ก็นี่คือคุยกับ ไทบ้านเรียบร้อยแล้ว
บอกท่านบอกคุยกับชาวบ้านหรอกแต่ว่า ทั้งญาติโน้มทั้งกัน โคราชนะเพิ่นก็จะเฮ็ดมาจังซี่นะ
อ๋อเพิ่นสิเฮ็ดกฐินมานะมาสมทบ
เพิ่นอยาก เพิ่นอยากได้วันที่11นะ
ครับ
นั่นน่ะก็เลยบอก อันนั้นบอกเขาไปนะว่าก็จะเอาก็เดี๋ยวทั้งเอาตามเพิ่นก็ได้ตัวทั้งไก่เขาก็บ่ได้ว่าหยังตัวว่าซั่นดอก
ครับนี่คือคุยกับไทบ้าน นะครับแต่ว่าที่คุย กับผู้หญิงผู้ชายที่มาหลายๆในฝันนั่นบ่ให้บอกเขาว่ามื้อใด
บ่ทันได้ฮู้
อืม
ซั่นนี้
ครับผม
บาดนี้เขาก็บอกกันโดนเติมน่ะ ประมาณ45 นาทีนี่ล่ะ
ครับ
เราก็เลยลากกลับ
ครับ
ตัวนึงก็ยกเบิ่งดิอันนั้นมันนั่นถึงเวลาเราจ่ายเรากลับมาบ่ไม่ดอกว่าซั่น
ครับ
มันเขาก็ลากกลับก็ซั่นนั่นน่ะ
เอา
เอาหยัง
คือสิเบิดแล้วครับ
เอาเจฝันยังอีกซั่นน่ะมันก็ฝันมาซ้ำนี่เนาะ เขากลับเราจะอยู่ในของอยู่ผู้เดียวสมบ่ฝันอยู่ผู้เดียวสมบ่
เอาเขาบ่ทันได้บอกเวลาใช่ไหมครับอาจารย์
เอา ก็บอกอะไรเขาบอกไปแล้วนึง
บอกพุทธิมาไหมครับเมื่อกี้พระอาจารย์บอกนี่ครับ พระอาจารย์บอก
เอาก็เขาบอกกันเดียวได้เวลาแล้ววันนั้นไม่เขาก็บอกไปแล้วในบางนึงหั่น้
โอ 45นาทีแล้ว
เขาก็กลับไปแล้วเขาขอตัวกลับตัว
เอาคือขี้เล่แท้ฮะนี่ครับอาจารย์45นาทีวะนี่
เอาไปว่างได้สนะ
โอ้ย ก็ไม่โชคตีบ่ถือเลยครับ <laughs> ผู้หญิงกับผู้ชายนี่ แต่ว่าเมื่อกี้ผมเห็นพระอาจารย์เขียนไว้อยู่นี่มี3ตัวนำ
สามตัวยัง
<laughs> ผมเห็นแล้วเมื่อกี้นี่
นี่สามตัวจังได๋
ว่าแต่ใส่สังครับอัน3ตัวหัน
มันก็สิตาดีแท
เอ้าพระอาจารย์ตอนที่พระอาจารย์เข้าไปข้างในอ่ะผมเห็นกระดาษว่างอยู่นี่ผมก็เลยจับพลิกเบิ่งแหม
้ โอ้ยบ่แม่นจะเขียนบ่ได้บ่เขียนไว้บ่ฮู้จักดอก
แม่นบ่ครับ45นั่นเห็นอยู่แต่ว่ามันมี3ตัวนะมันคืออีหยังสินี่ครับอาจารย์
ฮะ
อัน3ตัวนั่นคืออีหยังครับ
มันสิคือหยัง
<laughs>
คือใครตะกร้า
นั่น ใครในตะกร้า เอ้าพระอาจารย์ เล่าต่อไหมครับ
เอาก็ใครตะกร้ามันก็แม่นต้นน่ะ ถือบ่ซั่นน่ะ
ใครในตะกร้า ใครในตะกร้า อันนี้ก็ฝันอีกบ่ครับอาจารย์
โอ้ยก็อันเดียวกันหั่นน่ะ
แน่เมื่อกี้พระอาจารย์คือพระท่านเอาสู่ฟังซะนะเล่าไหมครับอาจารย์ครับ
โอ้ยก็เจียวนี้ก็เราก็เรียกแท้
โอ้ยฝันแล้วก็เอาสู่ฟังให้จบแน่ครับใครมาจังไหน
เอา เขาใครมาให้นำมันน่ะ
โอ้
มา72หน่วยนั่นน่ะในตะกร้าก็เลยเขียนไว้นั่นน่ะ
<laughs> โอ้ย เกือบสมัยผมบ่เหลียวเห็นตัวเลขก่อนนี่นี่ ก็สั้นนี่ก็มีแต่เวลานี่นี่ครับอาจารย์ มาหลายๆคนเอาไข่ใส่ตะกร้ามานำ โอ้ก็ว่าจังสั่นนะครับ
โอ้
แสดงว่าพระอาจารย์บ่ทันอยากเล่านี่นี่ถ้าคนมีโชคบ่เดี๋ยวซิงสมอนอายเห็นตัวเลข
เออ
072นี่
สิ่งตาน้อยโอ้
คันบ่สิ่งแต่น้อยเห็นตัวเลขเราคุ้มสอนี่บ่ได้แท้ๆ เอาไข่มาด้วย72
ใครมาแล้วดิ
ครับ แต่ว่าบ่ได้ขึ้นมาตั้งเทิงมันบ่ครับอาจารย์
เพิ่นเอามา เอาขึ้นมาให้ผู้นึงหั่นน่ะเอาขึ้นมาถวายผู้เดียวแต่ว่าบอกขึ้นมาหมดก็บอกขึ้นมา
ครับ อ๋อ ครับ
เอาขึ้นมาน่ะแม่มันจะมีผู้หญิงผู้นึงผู้ชายผู้นึงขึ้นมานำกัน
ครับ
มันจะมาคู่กันตลอดจังซี่น่ะ
ครับ
น่ะ
โอ้ เอาไข่ มาตะกร้าหนึ่ง มี72ฟอง เขา เว้าหยังเป็นพิเศษบ่ครับอาจารย์
หมอเขากับเขาจะกลับขึ้นมาอีกอยู่
อ๋อจะกลับมาอีกอยู่072อ๋อ บาทนี่ เอา ลองเบิ่งครับผม ในที่สุดก็คุ้มเอาจนได้ครับความฝัน <laughs> อาจารย์ว่าอยากเล่าความฝันละเอียด บ่ได้ครับเห็นตัวเลขแล้วเมื่อกี้นี่เห็นกระดาษว่างอยู่ก็เลยมาพลิกเบิ่งครับ
มันเป็นเลขเล่าสิ
เอาผมก็พลิกเบิ่งทั้งสองหน้าเนาะพลิกขึ้นหน้านึงเอามันยังคือ16 ตุลาสันดอก เห็นอันนี้แหละครับอยู่เมื่อกี้ว่าอาจารย์เล่าตอนแรกเล่าแต่ว่า45นาทีเขาสิกลับแล้ว ก็เลยว่าเอาพระอาจารย์แล้วไอ้3ตัวมาจังไหน สุดท้ายพระอาจารย์ก็ย่อมบอกครับเขาเอาไข่ใส่ตะกร้ามานำ72ฟองมาถวาย
แห้งมันมีสิบอกมันก็ได้บอกหลายก็ได้
บอกอะไรอะไร
เอาหน่อยๆไม่ต้องเอาหลาย
พระอาจารย์ครับ
อย่าง
มันคือ
มันคืออย่าง
ถือใจอยู่ดีครับ
แกงอีก
นี่เดีครับพระอาจารย์
เอา โอ้ สิบอกลบความเลยเว้ย
ถือใจครับว่าเรื่องนึงนี่งวดเรื่องนี่601ผม บอกตามตรงนี้ครับอาจารย์บ่จับเลยครับผมไปจับแต่ออมสิน
สิมันออกเบิ้ลด้วยกันตรงนั้น
ออมสินออก288กับ09ครับ601ผมบ่มักนะ แต่ว่าจับแต่15ครับที่ได้ลอตเตอรี่ไว้นะ งวดที่ผ่านมาครับผมบ่มัก 01
ศูนย์น่ะมันมีอยู่แล้วล่ะแต่ว่านั่น คุณมันเขาก็จะบอกปานป้อนก็จะบ่มักปานใดดอก
ครับ
มันพอมันเลขตัวนี้มันออกยาก เลข0110น่ะ
ครับ
มันน่ะ
ไข่มาอีกครับงวดนี้ไข่มาอีกแล้ว นะครับคิดว่า ศูนย์อาจ ปีกายนี่เนาะพระอาจารย์ว่าศูนย์มันเดินเง่าเลยไหม นะครับลองเบิ่งดู72ฟอง2ก็2มาหลักหน่วย2งวดติดแล้ว มา อย่าว่าเด้อสิออก702
แต่แล้วแต่ลมแล้วนั่น อุ้ง บอกเลขวิ่งพร้อมของตัวเองมัน แขนกด
วิ่งศูนย์มาครับอาจารย์ครับ
วิ่งสอง
วิ่งสอง พระอาจารย์คือเราเป็นตะมันใจสองเลยครับ
ไม่ว่าที่ ออกตำแหน่งตรงนี้เดี๋ยวกันบ่มี
สองน่ะ มึงเนี่ย โอ้ยสิแต่คนมีสูตรโดดซักอีกเด้บาทนี่มึงดูคือ อาจารย์ ขัดความฝันพระอาจารย์ว่าตรงกับคนมีสูตร <laughs> เอาแต่ว่ากะสีบ่มักหลายครับงวดนี้เพราะว่าก็ได้บอกกับ FC อยู่ว่าถ้าเลขตัวไหนคนมีสูตรมักหลายๆมันมักจะบ่มาเด้องวดบางนึงผมก็บอกอยู่บอก FC ว่าผมมัก305 530ถ้า แต่ว่าถ้ามักหลายมันมักจะบ่มาเพราะฉะนั้นระวังดีๆถ้ามักนำก็จังค่อยจับไว้ ถ้า เป็นคือจังเคยเป็นนั่นก็ บ่ต้องจับเพราะว่า มักแห้งๆมันมักจะบ่ออกครับผมที่คนมีโชคมัก
มันออกหน้าออกตาโพดมันเป็นสั้นน่ะ
<laughs>
มันธรรมดาไปตัว
ครับ เอาโอเคครับผมอาจารย์ครับเพื่อว่าอาจารย์จะไปชัยภูมิเมื่อไหร่ก็ครับ
จะพูดว่าจะไปมือบ่มืออื่นกับมือฮื้อนี่นะ
ไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนนี้ เอาสุขภาพพ่อไปได้แล้วบ่ครับ
ไปได้แล้ว
ไปได้แล้ว แข็งแรงดีแล้ว
ก็แข็งแรงแล้ว
ครับจะไปเอาของดีแล้วสั่น เพิ่นผู้เพิ่นอยู่ทางชัยภูมิ ส่งมาให้เบิ่งของดี นะครับกำลังขึ้น
เพิ่นโทรมาบอก
ครับ
พร้อมสินี่
ครับ อันเพิ่น
ไปที่แรกว่าจะออกไปว่าจะออกพรรษาแล้วสิไป
ครับ
นะ
เพิ่นเอิ้นนี่ยังครับอาจารย์หินเหล็กไหลบ่เพิ่นจังไดครับ
นอนนั่น นี่ก็
แร่
เขาเอิ้นเลย
แร่จักจั่น
บ่ เอิ้นหยังก่อนเนาะ
เอาบ่เป็นหยังครับอาจารย์เดี๋ยวคลิปหน้าให้บอกก็ได้ครับ
คิดว่าอะไร เอิ้นหยังบัวนั่นมันเป็นนั่น หนอนให้ยังก็เอิ้นหยังก็
บ่แม่นครับบ่แม่น
แต่เคยเห็นคนมีโชคอยู่นี่
กะผมก็จำชื่อมาได้คือกัน
ตัวนี้มันงามนะ
ครับ
นี่เราจะเห็นเบื้องรูป แต่ว่ามันนั่น ใช่ไหม มันใส่หมดทุกคนเลยเนี่ยเกี่ยวดี มันเป็นยังไงเหรอ จำไม่ได้เหรอ คุณผู้ชม
ขี้เหล็กไหลเอ้ยบ่แม่นว่าขี้เหล็กไหลเอ้ย
โอ้แมน
ผมก็ นึกบ่ออกคือกันครับ เอาว่าเป็นหยังครับอาจารย์ครับเพราะว่าตอนนี้มันกะ15 นาทีแล้ว
ไม่สิบแล้วก็ยังไง
เห็นแล้วครับอ๋อนี่ เอา
เออ
นี่ครับเป็นหินธรรมชาติ เป็นหินธรรมชาติ นะครับ ว่ามันแหละจะกระจะเล็กไหลจะกระจันบ่ครับ
ที่ก็เคยบอกฟังอยู่เนาะ
ครับ
ที่แบบไปกันงวดนั้นน่ะ
เอามาเฮ็ดวัตถุมงคล นะครับพระอาจารย์จะไปเอามาเฮ็ดวัตถุมงคล
ที่ว่ากันพิษกันนั่นพวกอัน
แมลงสัตว์ร้าย
แมลงที่ไม่พิษน่ะ
ครับ
โชคพร้อมนี่ก็เนาะ
โชคลาภ
ต้องถามอาจารย์ผมถึงจะฮู้
ครับให้ว่าแคล้วคลาดปลอดภัย แล้วก็โชคลาภ
เฮ้ยว่าจะได้ไปแล้วว่าจะได้ว่าจะไปออกพรรษาพุ่นน่ะ
ครับผม พระอาจารย์เอามาเพื่อผมนะไม่ได้ครับ
บ่ได้บ่ไปนั่นก็บ่ให้ละ
<laughs> ไปว่าได้ที่ครับตอนนี้ไปใช้ว่าได้ครับต้อง ไปไหนไม่ได้เลยช่วงนี้ครับผม หลายๆอย่างนะครับเหตุผลหลายๆอย่าง เอาพระอาจารย์ครับบัดนี้ก็สิรบกวนพระอาจารย์สักนิดครับผม
ซ้ำนี่ล่ะมันมีแห้งสิว่าคือกันน่ะ
ครับผม ขอบคุณพระอาจารย์หลายๆครับผม
สาธุ